เน้นโซเจอร์นะ
ไปเลยไปเลย
โอเคเอาเลย
ไปเลยไปเลย
โฟโดโฟโดโซเจอร์บน โซเจอร์โซเจอร์สวย คิริโกโลโนอีคิริโกโนอี
สวยสวยสวย Reaper ได้ไหม Reaper ได้ไหม Reaper เหรอ
Reaper อยู่ Reaper อยู่
Reaper one Reaper one Reaper ตาย
ช่วยโซเจอร์ด้วย
เฮ้ยทำไมมันไปกลับมาไวยังวะ ผมยังงงเลย
ยิงยิงยิง
เอาลิงดิลิงดิ
ลิงอยู่ลิงอยู่
เราเจอข้างบนนะครับ มาแล้ว
สวยสวยโซเจอร์ได้ไหมโซเจอร์ได้ไหมโซเจอร์
จอนได้โซเจอร์โซเจอร์
โซเจอร์ตายกูคมกูคม
ไฟก่อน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 
กูคมกูคมมาก
ลูเซียวลู
กูคมกูคมมากกูคมมากกูสามหัวแล้ว
ไอ้เหี้ยมาดิซัด
พี่กูไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ตองสามไอ้เหี้ย
กูสามหัวแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยเริ่มตึงแล้วอ่ะtop 8
อย่างเงี้ยแหละสนุก
เอารถแรงก่อนดีกว่า
อย่างเงี้ยแหละสนุก
อีกก็64แล้วก็ตึงแล้วเนี่ย